สวัสดีครับกลับผมนุ่มเมนเองเกม caster จะมา cast เกม FIFA Mobile นะครับผม อันนี้เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ คลิปนี้ก็มาติดๆกับคลิป เอ่อ คลิป คลิปรวมมิตรเลยนะครับผม กำลังโหลดเข้าเข้ามาสู่สนามครับ เป็นบาร์เซโลนาเจอกับแมนยูนะครับ เล่นอยู่ที่บ้านของบาร์เซโลนาแมนยูก็เซตเดิมครับที่ผมใช้เอาเอามาคว่ำหลายทีมเลยนะครับ ในรอบแบ่งแบ่งกลุ่มส่งมา ซอมซอม มาคารัสฟอร์ด โอ้โห สูตรเดิม สูตรนี้ โดนประตูแน่นอนไอ้น้อง โดนแน่นอนฮึบโยนมาบูโน่เฟอร์นันเดสโขกไม่ได้ครับ โอ้โห กองกลางตัวรุกยังกินไม่ได้เลยนะครับ ยังยิงไม่ลงครับ วิ่งออกมา บายเอ่อฝั่งของบาร์เซโลนาอ่าอีริกเซนส่งให้คาเซมิโร่ คาเซมิโร่ส่งให้มาคารัสฟอร์ดโอ้โหสูตรนี้ โดนแน่นอนแน่นอนแน่นอนมาแล้วมาแล้วฮึบโยนมาฮึบโคกไม่โดนอีกแล้วบูโน่เฟอร์นันเดสยืนยืนออกห่างเกินไปอีกแล้วครับผมบูโน่ฮึบฮอยลุนตัดบอลไม่ได้กานาโชกานาโชเก็บบอลไว้กับตัวทำไงกานาโชทำไงฮึบฮึบลากมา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  ยิงครับโอ้โหซัดไกลครับเข้าเข้าไปเป็นประตูเลยครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับไม่ค่อนข้างครับสวยงามสุดๆไปเลยครับนี่ครับชี้ครับเบอร์สี่สิบเก้าครับจำไว้สี่สิบเก้าไอ้น้องนี่ครับผมนี่ ลากมา <laughs> ลากลากโคตรโคตรโคตรเฟี้ยวเลยครับนี่ซัดไก่ครับโอ้โหซัดไก่งามๆเลยนะครับผม เป็นสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะครับผม เป็นสกอร์ที่สวยงามจริงๆเลยครับยิงตอนนาทีที่ยี่สิบครับอ่ามาคารัสฟอร์ดสูตรนี้โดนทุกทีมอ่ะไม่ว่าระดับไหนผมเล่นมาหมดแล้ว อันนี้ระดับยากสุดนะพูดผมพูดจริงๆอ่ะโยนมาบูโน่เฟอร์นันเดสยิงครับโอ้โหคาเซมิโร่ยิงพลาดครับผม สงสัยจะกดพลาดไปหน่อยครับผม ปุ๊บโยนมาอ่าต่อบอลแบบนี้ไอ้น้องโดนฉกบอลกานาโชกานาโชฮอยลุน ดีเอ่อดีดี <laughs> ชื่ออ่านว่าอะไรวะไม่รู้ครับ อีริกเซนอ๋อแย่แล้วเป็นประตูแน่นอนกาวี มาแล้วโอ้โหหลุดครับอ่าเลวานหลุดชิบหายครับโอนาน่าออกมาเป็นประตูครับ <laughs> แฟนแมนยูนี่ร้องนิดหน่อยครับแฟนบาเยิร์นนี่เฮครับเฮลั่นสนามนะเฮ เลวานกูยิงเข้าอ่าไม่ให้โด ฮอยลุน ให้มาคารัสฟอร์ดมาคารัสฟอร์ดให้ นี่ซัม ฟึบโชโชโชฮึบลากข้างโอ้โหโดนตัดไปได้ครับมีมีคนเดียวที่ทำได้ครับน่าจะเป็นมาคัสรัสฟอร์ดนะครับก็มามามาไปก็เขาจะมาทำลูกที่สองอ่ารัสฟอร์ดฮอยลุนฮอยลุนส่งให้มาคารัสฟอร์ดอ่าแบบนี้ลากเดียววันนี้เป็นประตูแน่นอนไอ้น้องยิงครับอือหือเข้าเป็นประตูครับยิงสวยๆเข้ามุมครับ นี่ครับท่าเดิมเลยไอ้น้องชี้ชี้ที่ขมับครับ นี่ครับนี่โชว์ลากมาลากมา มาคารัสฟอร์ดมาคารัสฟอร์ดปุ๊บยิงครับโอ้โห ชนเสาแล้วก็เข้าประตูไปเลยครับงามๆครับผู้รักษาประตูเซฟไม่ไหวครับสองหนึ่งแล้วครับสกอร์นี่สวยงามจริงๆครับแล้วก็พ่อใหญ่เทนฮากนี่ได้ใจครับมึงบุกเลยไอ้น้อง สั่งมาแบบนี้ เอาโดนแย่งบอลนะหมดเวลาครึ่งแรกครับเป็นเกมที่เร้าใจจริงๆเลยนะครับผมมามาต่อครึ่งหลังนะครับผม ไปต่อมาคารัตฟอร์ด มาคารัตฟอร์ดปุ๊บโชว์ skill ครับอ่าสูตรเดิมครับสูตรเดิม แบบนี้มาแบบนี้เป็นประตูแน่นอนลากข้างลากข้างปุ๊บโยนหอยลุนหอยลุนครับโขกไม่เข้าครับเออกานาโชยิงอีกแล้วครับสองลูกแล้วนะครับผมถ้าหากยิงลูกที่สามเป็นแฮตทริกครับท่าเดิมเลยครับเนี่ยภาพจำยังชัดภาพจำยังชัดเจนนะครับเนี่ยมาคารัตฟอร์ดลากมาแบบนี้ โยนมา เป็นประตูแน่นอนฮึบโขกไม่เข้าครับแล้วก็ยิงครับโอ้โห มึงเซฟได้มึงก็เหนือมนุษย์ไปแล้วนะครับผมไปต่อครับสามหนึ่งครับสกอร์สวยงามจริงๆเลย ไปต่อบรูโน่เฟอร์นันเดสอีริกเซน ต่อบอลมาปุ๊บวารานคาซิมิโร่ มาคารัตฟอร์ดรัตฟอร์ดโชว์โชว์ skill โชว์ skill อ่าลากมาลากมาเปิดข้างฟึบบูโน่ครับยิงได้สักทีครับหลังจากเฮียแกไม่ได้ยิงหลายหลายเกมแล้วบูโน่เฟอร์นันเดสครับดีใจครับกัปตันคนใหม่ครับแทนแฮร์รี่แม็กควายครับ นี่เปลี่ยนตัวครับฮอยลุนนี่ยิงไปแล้วเปลี่ยนตัวกับใครวะอ่านอ่านอ่านชื่อกันเอาเองแล้วกันครับคนนี้ไม่รู้จักครับผมรู้จักแค่เซตนี้ครับเซตนี้ผมรู้จักหลายคนมากเลยนะครับนี่มาต่อ ฮึบอ่าได้มาคารัตฟอร์ดมาคารัตฟอร์ด ฮึบแย่งแย่งบอลอือซ้ำส่งบอลพลาดส่งให้มาคารัตฟอร์ดแต่แต่โดนตัดบอลไม่ได้ มาครับเลวาน เลวานกาวีแต่ตัดไม่ได้อ่าแบบนี้กากานาโชกานาโชเอ่ออีริกเซน อีริกเซนมาต่อบอลมาฝั่งนั้นต่อบอลมาโอ้โหเสียวครับมามาหน้าโกครับโอ้โหเป็นประตูครับสองสองต่อสี่ครับ แย่แย่แย่ครับแย่นิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรครับผมนำเขาอยู่ครับ ไม่ซีเรียสหรอกเพิ่มส่งให้ครับจะเล่นสูตรมาคารัตฟอร์ดครับ แล้วก็ส่งบอลมาคืนนะครับเนื่องจากมาคารัตฟอร์ดไม่ได้ประจำตำแหน่งนะครับผม ต่อต่อบอลไปข้าง เอ่ออีกข้างหนึ่งบ้างครับเดี๋ยวเหงาครับอ่าฮะกานาโชกานาโชโยนไปแต่โยนไม่ติดนะครับยิงครับยิงแม่งเลยแต่ก็ติดนะครับฝั่งนั้นมากันไม่ได้ มากันไม่ได้แล้วยังไงแล้วยังไงจะจบด้วยสกอร์เท่านี้หรือไม่ ไปต่อไปต่อไปต่อ ปึ๊บส่ง คาซิมิโร่ส่งให้บูโน่เฟอร์นันเดสมาคาดราชฟอร์ดโอ้โหจุดนี้เป็นประตูแน่นอนถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ โยนมา เป็นประตูแน่นอนไอ้น้องโอ้โห ฝั่งนั้นสกัดไว้ได้ครับสงสัยจะรู้แก้วแล้วครับใช้ใช้อย่างบ่อยครับเซตนี้ผมน่าจะพาแมนยูขึ้นแชมป์ได้ครับใครอยาก challenge อะไรก็ฝากกด ฝาก ฝากคอมเมนต์นะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเออหือจะจะโดนลูกสามไหมโดนนะไม่เข้าครับโอ้โหกุนกันนะโขเข้าไปแล้วไม่ดูครับจบจบด้วยสกอร์สี่ต่อสามครับ นักเตะนี้เซ็งเลยครับเซ็งครับโอ้โหคุยกันกูโดนขนาดนี้ได้อย่างไร ครับผมนี่ครับก็ดูเอาดูกันเอาเองครับความแม่นยำการส่งบอลนี้โคตรต่ำเตี้ยเรียดินเลยนะครับก็มาก็จะมาต่อเลขสองนะครับ แต่แต่ก็มาดูเซตทีมนะครับอย่าอย่าเปลี่ยนเบอร์ให้กานาโชครับแต่เปลี่ยนไม่ได้ครับ งั้นก็มาให้ดูนี่ครับว่าผมไม่แพ้ใครเลยจริงๆนะครับ มาต่อ อันนี้ก็จัดทีมต่อครับไม่ไม่ไม่รู้เป็นอะไรครับวันนี้จัดทีมรัวๆครับมาเช็คค่าพลังกานาโชนะครับ กานาโชนี้สุดยอดเลยครับค่าพลัง ก็เกมนี้มันจะนานเพิ่มขึ้นเพราะจัดทีมนี่ครับแล้วก็มาเช็คอีริกเซนนะครับ ว่าเฮียแกจะเปลี่ยน เปลี่ยนกับใครได้บ้างนะครับผม ก็ก็กดเล่นไปเลยนะครับ ก็รอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ งั้นก็ตัดมาเข้าสู่ในสนามครับอันนี้คือการแข่งเลขทูแข่งในบ้านแมนยูด้วยมึงเอ้ยโดนแน่นอนไอ้น้องส่งให้มาคารัสฟอร์ดเล่นสูตรเดิมโชว์ skill แต่โดนตัดไว้ได้ครับสงสัยจะโดนรู้แก้วครับกรรมการนี่ เรียกนิดหน่อยครับสงสัยจะมีข้อสงสัยอะไรครับ มาคา คาซิมิโร่มาคารัสฟอร์ดอาโชว์ skill แบบนี้มาแบบนี้เป็นประตูแน่นอนไอ้น้องฮึบโยนมาฮอยรุ่นโคครับไม่เข้ากานาโชโอ้โหยิงครับเข้าไปแล้วครับภาพเดิมอีกแล้วเหมือนเดิมเป๊ะครับเหมือนเกมที่แล้วครับนี่ชี้อีกแล้วแฟนแมนยูทั้งนั้นนะเฮกันทั้งสนามเอ้ยมึงเอ้ยไอ้น้องนี่โยนมาโคเข้าไปเลย นี่ไหลไหลเข้าเท้ากานาโชครับแล้วก็ยิงไปเลยนะครับก็ยิง สองศูนย์ นะฝั่งนั้นได้เขี่ยครับยิงนาทีที่แปดนะสุดยอด กานาโช ส่งให้คาเซมิโร่คาเซมิโร่มาคารัสฟอร์ดอ่ะฮะมาแบบนี้เซตเดิมเลยไอ้น้องโยน ปึ๊บมาโอ้โหฝั่งนั้นตัดตัดด้วยการโคครับมาคารัสฟอร์ดยิงแม่งเลยครับยิงตรงนี้เลยแต่ยิงพลาดครับแต่ติดแต่ติดตัวฝั่งนั้นนะก็เลยได้เตะมุมมา มาเตะมุมแบบนี้ เฟอนี่โคครับโอ้โหติดครับอีริกเซนยิงครับแต่โกเซฟไว้ได้ครับโอ้โห บินเซฟนี่บินเป็นพับพับพับบินเป็นนกเลยครับผม ไปต่อวารานคาซิมิโร่คาซิมิโร่ ปึ๊บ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 อ่าโชว์ skill โชว์ skill ครับแล้วก็โยนมา ทึบจะตีลังกายิงครับอืมกานาโชแต่ติดครับ double save ว่ากูมึงจะเหนียวไปไหนครับอ่าโยนมาแบบนี้ ฮอยลุนนะครับยิงเข้าเรียบร้อยครับมัสรุตฮอยรุนดีใจโชว์ครับตีลังกาโชว์ไปหนึ่งทีครับโอ้โหแฟนแมนยูนี่ ร้องลั่นสนามครับแฟนบาเยิร์นที่มันดู <laughs> พูดถึงแต่แฟนแฟนบาร์เซโลนาที่มาดูนี่ร้องไห้ครับคนดูอยู่บ้านนี่ ส่วนส่วนนักลงทุนส่วนใหญ่ที่ลงทุน ในเอ่อลงทุนฝั่งเอ่อบาเยิร์นนะครับก็เสียใจด้วย ก็มาต่อครับ กานาโชแต่แต่ไปเล่นพลาดนะครับสงสัยเล่นติดขอบเกินนะครับเล่นพลาดนิดหน่อยครับ ยิงไป สองศูนย์ แล้วครับแต่สกอร์รวมเป็น หกสาม นะครับผม ก็เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างคุ้นเคยนะครับ ก็ไปต่ออีริกเซนโยนให้ บูบูโน่เฟอร์นันเดส ดีเอ่อ คาเซมิโร่ ส่งให้มาคาราฟอร์ดอ่ามาสูตรนี้อีกแล้วสูตรนี้อีกแล้วผมว่าสามผมว่าสามคนนี้นี่ combo กันดีมากเลยครับพ่อใหญ่เทนฮากก็น่าจะเอามาใช้บ้างนะครับเซตนี้นะ ผมว่าน่าจะแชมป์นะแมนยู <laughs> ก็ ก็พูดเล่นๆนะครับท่านผู้ชมถ้าแมนยูแชมป์ก็ลิเวอร์พูลก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปอยู่ไหนครับโอ้โหหลุดมาแบบนี้จะเป็นสกอร์ไหมจะเป็นสกอร์หรือเปล่ากาวีกาวีอือหือตัดบอลไม่ได้ครับแต่ยิงพลาดนะครับยิงออกไปครับวิ่งครับฝั่งนั้นได้เตะมุมนะครับผม ก็โยนมา ปุ๊บโอนาน่าเซฟไปได้แล้วก็โยนออกไปครับพอเวลาจะหมดแล้วโยนออกไปเลยโอนาน่า ปุ๊บ หมดเวลาครึ่งแรกครับผมสี่ สี่สิบห้าทุกนาทีโอ้โหนักเตะนี่ เอ่อร่าเริงมากเลยนะสงสัยจะยิงเยอะมากเลยนะครับผม ก็มาต่อกันนะครับ นี่มามาฮอยลุนฮอยลุนคาซิมิโร่คาซิมิโร่ตัดบอลไม่ได้แต่ฝั่งนั้นก็ยังเก็บบอลได้ไว้ได้คุณดูกัน โอเอ่อโอเวอร์เรอร์มั้งค่ะเอ่อกานาโชส่งให้ฮอยลุนอ่ามาคารัตฟอร์ดมาแบบนี้โซโล่แม่งเลยมาคารัตฟอร์ดปกติเลี้ยงอย่างเดียวแต่ยิงไม่ได้รอบนี้เขายิงครับแล้วก็ท่าดีใจประจำนะครับชี้ที่ขมับแล้วครับผม สุดยอดครับนี่ส่งมาเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ยิงแม่งเลยประตูประตูจะบินไปเซฟแต่ก็เซฟไม่ไหวครับถ้าเป็น ดี เค อาร์ ผมก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับแต่ ดี เค อาร์ แกจะแขวนถุงมือแล้วครับน่าเสียใจจริงๆเพราะเพราะเพราะพ่อใหญ่เทนฮากนี่นะกานาโช เล่นเล่นเปลี่ยนฝั่งเล่นบ้างครับเดี๋ยวเบื่อครับเดี๋ยวคนดูเบื่อ entertain กันหน่อยฮึบโยนมามาซุดฮอยลุนโคครับเข้าอีกแล้วครับผม สองลูกครับหรือว่าสามลูกวะแฮตทริกมั้งครับ น่าจะใช่นะครับผม ก็วิ่งครับ นี่โยนมาฮอยลุนโคเข้าครับผู้รักษาประตูก็เซฟไว้ไม่ได้นะครับ ก็ให้ย้อนดูแต่เท่านี้นะครับสกอร์ สี่ศูนย์ นะครับจะเอาจะเอาให้เยอะกว่านี้อีกครับจะได้จะได้ชนะอย่างใสอย่างใสกิ้งครับอ่าโยนไปโยนไปมาคารัตฟอร์ดพลาดนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสส่งให้มาคารัตฟอร์ดสูตรนี้อีกแล้วครับ ลงล็อกสูตรนะครับ แน่นอนเข้าแน่นอนปุ๊บโขเข้ากองหน้าก็ดี ไม่รู้จักชื่อนะครับ ขออภัยด้วย ดีใจสะใจสะใจครับ โอ้โห คุณเห็นแฟนแมนยูในสนามไหมครับ เฮลั่นเลยครับห้าศูนย์แล้วนะครับผม โอ้โห เป็นสกอร์ที่ เริ่มเริ่มใกล้ความจริงแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมที่ดูที่ดูบอลพรีเมียร์ลีกก็ปีก็ปีที่แล้วท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับสสกอร์ระดับ legend นะครับ ปุ๊บส่งให้คาเซมิโร่ <laughs> พูดผิดนะครับส่งให้มาคารัสฟอร์ดคาเซมิโร่เก็บบอลไม่ได้ส่งให้ อ่ามาคารัสฟอร์ดนะครับกองหน้าคนนี้โอ้โหมาวันนี้ยิงแม่งเลย แต่พลาดนะครับ ผมสงสัยผมลากผิดไปหน่อยครับ ยิงไม่เข้านะครับผม เก้าต่อสามแล้วนะครับ แฟนบาร์เซโลนานี่และและนักลงทุนส่วนใหญ่นี่ <laughs> ที่เริ่มและและเริ่มคิดว่า โอ้โห กูได้แดกมาม่าแน่นอนคืนนี้ <laughs> วันนี้ไอ้น้อง ปึ๊บมาปึ๊บแย่งได้วาราน คาซิมิโร่มาคารัสฟอร์ด โอ้โห สู้เดิมครับ จังหวะนี้ ปึ๊บโยนมากองหน้าโคเข้าครับ โอ้โห ไม่เข้าอีก โคเข้าไปอีกครับ โอ้โหทำทำประตูด้วยการโคครับสองรอบแล้วนะครับผมกองหน้าคนนี้ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลชื่อของเขามานะครับหาข้อมูลมาแล้วมาซียาวนะครับผมเป็นสุดยอดกองหน้าเลยนะครับเพิ่งไปหาข้อมูลมา โอ้โห สกอร์คุ้นๆนะครับ สกอร์หกหกศูนย์นะครับ แต่แต่ผมจะทำเป็นสกอร์นั้นนะครับ สกอร์เจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชม แมนยูโดนมาสงสัยต้องระบายครับ อ่า มาซิยาว อีริกเซน อีริกเซน จะหมุนตัวทำไม โยนให้มาซิยาวเอ๊บโอ้โห โดนตัดไปได้ อ่า โคกมา คาเซมิโร่ เก้าสิบ นาที จะจบเลยไหม จบเกมครับผม จบด้วยสกอร์ หกศูนย์ นะครับ <laughs> เกือบแล้วครับ <laughs> ตอนตอนผมเล่นนี่หัวเราะเกือบตายเลยนะครับ ก็มาทำคลิปว่าถ้าผมตายผมผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผม นี่ สกอร์ครับยิง สิบสาม ลูกเข้ากรอบ สิบ ครับครองบอล ห้าสิบหก ส่งบอลแม่นยำ เจ็ดสิบห้า ครับ ฝั่งนั้นนี่สู้ไม่ได้ครับ โดนกดแล้วกดอีกครับผม ก็จับฉลากครับเจอ ฮะ เปเอสเช ทีมกระจอกครับ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นมีคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีมนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ให้น้องหมา เจอกันใหม่คลิปหน้า บายครับ